อันได้ขี้ใส่ลังผู้หัวได้ขี้ใส่ลัง
เรา แค่ เออ
มอนเลยอีกแล้วละ
พี่มานั่งมาตั้งตั้งสิ มึงปิดบอกขาดกันมาพี่
จะกินตำ
หอมอยากได้มาหุงบ่
กูควบสิตามให้นี่
ดำกู
ขั้นมือเด้
จุนี้ก็เมื่อแล้วก็มาก็
หึ
เขียนประกอบจุนี้ก็เมื่อแล้ว
โอ้มาห้ามชิเมื่อแล้วบ่
เอาจะเอาเมื่อยังได้ เอาไปเรียนมาเตะได้
แม่มันก็ซื้อให้ไหมลูกบ่ห้ามเอาเมื่อก็ได้ บ่ห้ามอยากเมื่อแล้ว หึ
ยัง
หึ อยากเมื่อแล้วบ่
นั่ง อยากกินข้าวใหม่จังเมื่อ
มันเตะอยากกิน
มึงบ่อยู่เขาโรงเรียนบ่
กินไม่ได้แล้วมันเตะมา
บ่ห้ามบ่อยู่เขาโรงเรียนติ บ่ไปโรงเรียนติ
เขา
ฮะ
เขา
จังได๋โรงเรียนเปิดนี่ไปเข้าโรงเรียนได้นี่
คือพ่อชี้แล้วนี่
เออ
ก็พ่อเรียน
สิไปโรงเรียนบ่
อาเตะก็สิไปนำบอก เตะไงจึงไป ไปกับอีนะ ปัดอีมานะ ปัดเฮามาดิ ปัดเฮามา ไปกับอีนะโอ้
บักหลาเอ้ยคันบักหลาได้เมื่อแหละคันเบซุยบ่ไปนำเอาจ้ามบักหลาก็บ่ได้มาลูกเอ้ย
อีมา
ไป
คันเบซุยบ่นำไปนำเอาบักหลาบ่ได้มาดอกลูก
อะไรนะ ออกมาก็ ให้สิบ่มีโรงเรียนอยู่บ้านเพื่อนนาทีก็มีการโรงเรียน โรงเรียนเขาน้ำผู้ใหญ่ก็ได้อีก
อืม
ได้สิบ่ได้เขาน้ำผู้ใหญ่ก็ได้
อืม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 
อันโรงเรียนอยู่บ้านเพื่อนนาที
อืมอืมอืมไปเขาไปเขา
เขาน้ำ ผู้ใหญ่ก็ได้ไปสิ
อืมอืมไปเขาไปเขาทางใดก็ได้พูดนาดีนาดำทางใดก็ไปเขาโลด
เพื่อนนาดีเพื่อนนาดีบ่แม่นเพื่อนนาดำ
เออบัดยามเมื่อกับเมื่อเขาพูน
อืม
ยามเมื่อกับเมื่อเขาพูนยามบ่ได้เมื่อกับเขาพี่
ก็ เกาห้องแฮม
มันก็อยากเข้าโรงเรียน
หืม
โอ้ยมันไปโพดเลยแหละบักเตะอีกที
แต่นะผู้ที่เล่นตกคือตรงตายเลย อีก็ห้องแฮม
น่ะ
แม่มาเต้ได้เลยเต้
ไปและเด้เขาห้องแฮน
ห้อง แฮมตกตาย
ได้เขาเฮาไปซีมามื้อเช้านี่
เออไปโรงเรียน
เป็นข้าวสารก็สิได้อยู่ประมาณนี้ สามกระสอบ
ตำมะคุง นะ
ป้าโทษไม่เฮงเงิงผู้ย่านโควิด
เฮ็ดนะ
แผนกกระตอนโควิดมาใกล้เลยมานั่งเห็นอำต่ำอยู่
นะ เฮ็ดนะบอก
ย่านก็จักเจได้กูหอบบ่อยากให้มาใกล้ตัวเลย
บี ดำบี ยันปียิมมาเตะ
ยายเงิงเพิ่นย่านโควิดนำพ่อน้องอาเต้พี่น้องเอ้ย
มาเตะพยานที่
พอน้องอาเต้เพิ่น เฮ็ดงานอยู่ในเมืองนี่ มันก็เลยตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ตกเคลื่อนเลยตกเคลื่อนเลย เอ๊ะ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 
มีคนมันก็สิย้านคือกัน
เอ๊ะเอ๊ะ
ตกในกลุ่มเสี่ยงพี่น้องเอ้ย
อืม
กลุ่มเสี่ยงน่าได้เต็ม หมู่พ่อน้องอาเต้ผัดติดแล้วติดบ่แม่หรือว่าจังได
บดน้ำ
ติดต่อกันมาติดต่อๆกันมาแล้วหมู่
บด นม
ผู้ที่สามที่สี่แล้วบ่าวถอยนี่เป็นผู้
ต้นนม มัน นม
อันพ่อน้องอาเต้เป็นผู้ที่สี่
อืม
เป็นผู้ที่สี่ของคนติดพี่น้อง
ใกล้ๆกันมา
ใกล้ใกล้คนติดเป็นผู้ที่สี่เดี๋ยวยายเงิงน่ะย่าน อาเต้
ญาติแม่กันนี้แม่กัน
อาเต้ อาเต้แม่ก็มานั่งโคกหมกอยู่ข้างๆ
อืม ถึงกันย่าน
แล่นมาป้ามาป้าตัวอีกบ่พ้น แล่นไปในติ่นเลยติ่นมา
พ่อบ่ห้ามกัน พ่อบ่
พอแล้วสัน
ตามลายๆโลด
ดี
ตะหู กิน
ไปเลยแม่ลงไปเอาหมากขาม
ไปเอาแม่มาคามขยาก
เอามาค้ามแน่นั่ง ตำสูตรดั้งเดิมยายเงิงสิตำ
ซ้ำให้กินได้เออ
มาเด้อพี่มานั่งน้ำอีพี่
โอ้
แต่มาเบิ่งไม่ใหญ่พัก
รู้จักว่าโตไปหมู่กะสิ
คุม
สิเก็บไปใช้บัดนี้ หึ
เก็บหาอี
หึ
เก็บหาอี
เก็บหาอี พอบ่ห้ามไปใส่
หางุน
หึ
หางุน
แม่เด้
นี่ไปหาเงิน
ฮอน
หึ
อยู่ฮอน
อยู่ใช่ก่อ
อยู่ฮอน
พ่อมันก็อยู่เรือนกัน
พอบ่ห้ามน่ะไปหางอนบ่
บ่อยู่ฮอน
หึ
อยู่
เพื่อน
ฮอน
อืม
มึงว่าบ่เป็นเด้
อืมให้เพิ่นว่าเอาโลดมันจะเป็นตาซัง
มึงว่าบ่เป็นเลย
นายเขียวไปใส่
มันจะงอน
ยายเขียวไปใส่ เฒ่าเขียวอยู่ใส่ลูก เต้
ไม่ได้เด้ ไม่ได้เต้ไปใช้ มาไปปัง ที่แน่เครื่องมันก็ เท่าไหร่บ้านบ่
ตายโกงกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่ที่แน่เครื่องมันก็ โอเคอันน่าจะมี
ทุ่งยางไปได้ฮะเต้ทุ่งยางเครื่องประกอบสิตกก็ได้ฮะ ไปเอาแม่
ตก ก็เลยมาเอาทุกอย่าง
เอาอยู่ใช่บัดนี้ใช่
เอาทุกอย่างมาก็ได้คือว่ามีอยู่ในกระจาด
เขาความหมาย
บ่มีจำ เบา
10 ปี15 ปี เอาผัวเจ้ากับเอาเขา ความหมายอยู่
ยางมันคือบ่มี
บักคำบักคำสบายดีป่ะลุงแหละ บ่แล้วน้องเซาเล่นจังเก็บ สบายดีป่ะลุงหนูไหมลูก
สวัสดีค่ะลุง นี่
สบายดีป่ะลุงหนูแม่บักเตะห้ามเตะกันดิ
มือลูกแล้วน่ะ มันเป็นอะไรน่ะ
มันมีหวัง
ทำกินหมู
โอ้ยจะหลายคนกินน้ำเลย มันกิน
มันก็หมัดคอยคอ
อืม
ให้พอกินเบิร์ด แค่ว่า
มื้อนี้อีไปแหละโอ้ย อีไปเล่นพุ่นแหละบักคำได้สิได้ไปนำ
เป็นอี พอกินเบิร์ดแขนคออยู่ ปนปีโบ ปีโบ เฮา ปีบ่า
น่ะ
ไม่ก็บอกคือบ่ขาด
โพน
กาตูนี่ ไปพ่นหุ่น
ว้าโธ่หูโพนนี่ก็อันดับหนึ่งเนาะ
อืมอืมอืม
<laughs>
ต้องพังแต่โทรศัพท์ ย่างไปใส่กระดาษ มันก็บ่ได้ยินแล้วไผห้อง
เอา ไผ่กระตุนเฮาไผ่แมวเฮานะ
อืม
เฮาบ่ให้เมื่อได้ไผ่เฮานะ ปะเฮา เฮา ปะเฮา ไผ่เฮา ไผ่เฮาได้ไผ่ ปะเฮาไผ่เฮา ไผ่อีไผ่อีไผ่ ไผ่อียาย โอ้ เอาดูด โอ้เอาดูด ได้จังเก็บ กินตามบักหุงโตแล้วเอาก่อน เออเอาอี
คืออีกุ้ง
บอกเอา
ว่ามันก็สิหาว่าเป็น
อีอยากเสร็จแบบนี้แม่
อีโพนเนี่ยว่ามัน โอ้ยจักลงหัวมันบ่ทันใหญ่เอามาไว้น้ำเดียว
เราบักหลายปีโบ บนปีโบ ปีโบ
ที่ใด
โอ้ยบ่ได้พี่น้อง
โอ้ยแม่แม่
เลี้ยงเป็นหมูเป็นหมาพอได้บุญแหละก็อย่างเลยกูนี่
มาเฮ็ดไฟได้เฮ็ดได้เลยพี่น้องนี่ อ่ะยิ้ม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 หวานลูกละยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่ง
ใส่บักพริกดิบนี่บ่
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
บังคับไว้บ่
คันเฮ็ดเจ็บมันก็หยุดสมองแหละ
เบียดแล้วนะเออเออเบียดแล้วนั่นน่ะเห็นบ่ ดื้อโพดเด่นบ่
มันถูกอีมันโคตรบิดมัน
อืม
มันผิด
อืม
เฮ็ดหยังแนวนั้นน่ะนะ
มันทำมันอีน่ะบ่
บ่ทันเป็นก็ว่าเป็นแหละอยาอยา
อมนี่ไม่ใช่อมนี่จนเบื่อแข้ง อยากกินอีกแล้วนะ
มันบ่มี
อยู่ในป่าก็มีอยากกิน
ในปากนี่อยู่กับห้ามเอ้ย
อยู่ในปากนี่ก็ยังโชกหาของเป็นดีกว่า
เอาอ่อนที่ครับ
อืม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 
อืม มันหักก็มันหัก
บีบีอี บีบีบี ยอง ยอง
อืมอืม
ตัวได้จังฮู้ว่าอีดาวเห็นฮัก
โอ้ย
หืม หืมบอกจักรยานบิน
ต้องเอาขึ้นมา
โอ้ยยังคือเทนผ่ามันเมื่อวานนี้ยัง หัวบ่ถอย
โอ้โอ้
โชเปอร์โทเวอร์
หมายคันเห็นตอนเพิ่นมาทับอีทแฮกกะเต็กแหล้ว สิเป็นตาอยากหัวก้มหน้ากระสู้กระสู้อยู่จักก็บ่จักก็เพิ่นพารถล้ม บักอีมันไปไสบักอีมันไปไส เงยหน้าขึ้นมาบ่เลือดย่อยยำหยางอยู่
อมนี่
ยิ้มปลงปลงปลงปงสีโป๊ะซึมซึมปลงปงสีโป๊ะซึมซึมปลงปงสีปลงปลงปลงปงสีโป๊ะซึมซึมปลงปงสี ตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะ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 ตึงตึงตึงตะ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 ตึงตึงตึงตะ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 ตึงตึงตึงตะตึงตึง ตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ตึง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 
โอ้ย
อีน้องเป็น
อีร้องเพลงอะร้องร้องห้ามร้องให้น้องพรไว้ ก็ไก่ข้อไข่จื้อไอ้บ่ร้องไว้ให้น้องพรนะ
เอ็นว่าไง
ลืมแล้ว ก็เอ้ยกอไก่ข้อไข่ได้ขวดข้อขวดในเล้าข้อเขาในเฮือน
ข้าวเก่าเรียนได้เร็ว
เอาเรา
ตีดังจะจางวิ่งหู จะเจอคู่กัน
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน
จะจางวิ่งหู
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสบายดี
กัน
อ่ะสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงว่าสิ สบายดี สำหรับคำไปยืนสบายดีจังนะเออ
ไรวะลุง
เอ้ย
หมอขี่เดี๋ยวมันจะเจอกล่องหนา อ่ะสวัสดีป่ะลุง
ลุง
โอ้ย